สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือมีน กรกฎ พฤศจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำถ้าคุณผูกดวงมาแล้ว ลัคนาของคุณตรงกับมีน พฤศจิก กรกฎนะคะ ก็เข้ามาฟังค่ะ ส่วนคนที่ฟังแล้วใช่ ฟังแล้วโดนก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย ถ้าชอบ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาแหละ เรามาดูกันดีกว่านะว่าชาวธาตุน้ำคุณเป็นยังไงกันบ้าง หลายๆคนที่ มองว่าการดูดวงมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอให้คุณฟังเป็นไกด์ไลน์เผื่อวันหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็จะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้อง เอาละชาวธาตุน้ำเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า energy ของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอห้าใบก็มองแล้วนะคะว่าบางทีตัวคุณเองเนี่ยอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะต่อรองนึกถึงเรื่องราวอดีตความรักที่มันเคยเกิดขึ้นมา มันเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาท การวุ่นวาย การมีคนหลายๆคนในความรักมาแบบว่ามาผูกพันมาพัวพันมาทำให้ยุ่งเหยิงนะคะ คุณมองเห็นสิ่งที่ผิดพลาด คุณมองเห็นความเศร้านะคะ บางทีอ่ะคุณมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ตัวคุณเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นแบบนั้น และมันทำอะไรไม่ได้ คุณอาจจะมองเห็นว่ารักที่เกิดขึ้นมาในอดีตของคุณน่ะ มันเกิดเพราะความเข้าใจผิดของกันและกัน คุณพร้อมที่จะโยนมันทิ้งไป คุณพร้อมที่จะทำให้ตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ชาวมีน ชาวมีน กรกฎ หรือพฤศจิท่านใดก็ตาม ที่ได้ออกมาจากความสัมพันธ์ไม่ดีอ่ะ คุณได้เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นในครั้งนี้บางทีตัวคุณเองต้องเริ่มต้นด้วยการที่ move on มา มาจากความรู้สึกที่แย่ๆก่อน ถึงแม้บางคนอยากจะออกมาจากความรู้สึกแย่ๆแต่ยังออกมาไม่ได้นะคะ เพราะอะไรบางทีก็อาจจะมีภาระผูกพันกันอยู่อะ ชาวธาตุน้ำคะ ตัวคุณนะบางครั้งก็รู้สึกสับสนนะ รู้สึกสับสนกับความคิดของตัวเอง บางคนไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกลากันก็ได้ แต่ก็อยู่ในความสัมพันธ์นั้น คุณแค่เอาความคิดของคุณไปโฟกัสในเรื่องอื่น นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการ move on ออกมา บางที move on มาจากความคิดนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ละ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่จำเป็นต้อง move on มาจากการห่างกันก็ได้นะคะ บางคนอยู่ด้วยกันน่ะ แต่ไม่ให้สถานะกันน่ะ ตรงนี้ก็เรียกว่าการ move on นะคะ เหมือนแบบไม่ค่อยแคร์กันเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คนแบบนี้จะเก่ง บางทีอยู่บ้านเดียวกัน ไม่มองหน้ากัน ไม่พูดไม่คุยกัน แต่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของของกันและกัน บางทีเขาอาจจะ ทำอะไร นอกลู่นอกทางมันเป็นเรื่องของเขาเขาอาจอยากไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนกับผู้หญิงกับผู้ชายกับคู่ของเขาแต่บางที ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สนใจเรื่องแบบนั้นก็ปล่อยเขาไปชีวิตเป็นของเขาแต่ฉันจะอยู่บ้านเดียวกับกันเพราะว่าฉันยังมีภาระอะไรบางอย่างที่ต้องอยู่มันมันบางคนมันไปไหนไม่ได้มันอยู่ด้วยกันมันนานบางคนนะซื้อบ้านซื้ออะไรด้วยกันก็ไม่อยากจะไป ซื้อบ้านใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ไม่อยากจะไป แบบว่าโยกย้ายถิ่นฐานไปไหนก็อยู่ตรงนั้นนะคะ มันมีความทุกข์ใจอยู่ในนั้นแต่คุณต้องออกมาจากความรู้สึกนั้นให้ได้นะคะเพราะว่าบางทีอะ ความรู้สึกมันเป็นแค่ความรู้สึกเมื่อไรที่เราไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องความรู้สึก มันก็ไม่มีอะไรเลยอะค่ะเหมือนกับ คนบ้าเหมือนกับคนสติไม่ดีนะคะอยู่ดีมาชี้หน้าด่าเราถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ เราจะไม่โกรธเขาอะค่ะที่เขามาชี้หน้ามาด่าเรา ก็เช่นกันค่ะบางทีคนรักคู่รัก เขามาชี้หน้ามาด่ามาว่าหรือมาทำอะไรร้ายๆใส่เราอะเราไม่สนใจเราคิดซะว่า เออมันบ้าอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราสบายใจไป ในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่ขยายค่ะ สามถ้วย The Hermit The The Emperor ราชาเหรียญ The Moon เห็นไหมว่าบางทีรักมันมีหลายแบบคุณอยากจะอยู่เป็นสันโดษอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะดูเงียบๆอยากจะ เขาเรียกว่า อยากจะอยู่เงียบๆค่ะอยากจะอยู่คนเดียวยังไม่อยากจะมีคู่ยังไม่อยากให้ใจใครมีใครเข้ามาคุณก็มองว่ายังไม่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ตอบโจทย์คุณนะคะคุณอาจจะยังจะมีเรื่องราวมากมายที่จะให้ทำคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการเงินอยู่ก็ได้คุณอาจจะคิดหาเงินหาทองสร้างหลักปักฐานหรือเพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มภาระทางใจไปทางด้านหน้าที่การงานการหางานหาเงินนะคะความรักตรงนั้นมันคลุมเครือไม่ชัดเจนคุณก็อยู่ไปแบบนั้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าความรักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณเท่านั้นเอง แต่คุณจะไม่ให้ความสำคัญมันนะคะคุณไปโฟกัสเรื่องอื่น มีเรื่องราวมากมายที่จะทำให้คุณจะต้องไปโฟกัสนะคะบางทีคุณก็มองว่า สาระสำคัญของคุณคือการหาเงิน นะคะ มันเป็นแบบนี้ มีคนเข้ามาคุณก็พูดคุยแต่ไม่ให้ใจ อยู่คนเดียวสบายคนโสดก็คือโสดไปก่อนค่ะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องอดทนอย่างเดียวค่ะความอดทนเท่านั้นที่จะทำให้คุณผ่านพ้นอะไรไปได้เมื่อถึงเวลาจุดหนึ่งที่มันความอดทนมัน ถึงขีดจำกัดหรือว่ามันอิ่มตัว มันก็ จะเปลี่ยนเรื่องราวความอดทนไปเป็นแบบอื่นนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ ขยายห้าใบ เห็นไหมไม่ว่าคุณจะเห็นเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเป็นยังไงอ่ะ คุณก็มองอยู่แล้วแหละ ว่า ต่อให้ทะเลาะกันกี่ครั้งกี่หนมันก็จะกลับมาเจอเรื่องเดิมๆกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นสถานีรักต่อกัน วนเวียนมาเจอเจอกันนะคะสิบไม้เท้า มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุณอาจจะไปเจอไปเห็นภาพบาดตาบาดใจอะไรอยู่ก็ได้เห็นไหมมีผู้หญิง อยู่ในบ้านมองดูคู่รักของตัวเองออกไปสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่กับคนอื่นนอกบ้าน ก็ต้องใช้ความอดทนและความเฉลียวฉลาดของตัวเองจัดการปัญหาตรงนั้นไปนะคะคุณเป็นคนเก่งแล้วก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆแล้วก็ทำจิตใจตัวเองให้มีความสุขได้ เห็นไหมความสุขของคุณบางคนยังยังต้องมีใครอิจฉาความรักตรงนั้นด้วยซ้ำไป นะคะ สี่เหรียญ คุณมีความสุข คุณรู้สึกว่า อยากจะมีอิสระในความรักนี้เหลือเกินมีคนแอบดูอยู่ข้างหลังแหละเขาก็แค่แอบมองเขาช่วยอะไรคุณไม่ได้ถ้าคุณมีความสุขอยู่ตรงนั้นมีคนอิจฉาคุณด้วยนะคะชาวธาตุน้ำ ปล่อยให้เขาอิจฉาไปค่ะ ความรักถ้ามันไม่ยุติธรรมคุณต้องการความยุติธรรมถ้ามันไม่ไม่ยุติธรรมคุณก็ รู้สึกว่า ไม่เป็นไรฉันไม่สน ฉันจะอึดอัดแล้วก็อดทน นะคะฉันจะผ่านเรื่องนั้นไปได้คุณก้าวออกมาจากเรื่องราวแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองผ่านพ้นเรื่องราวไปนั้นจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้องเข้า ต้องได้ตัดสินใจอีก เจ็ดไม้เท้า ราชาไม้เท้า The Devil The Chariot มันจะมีการกลับมาพูดมาเคลียร์มาคุยกันนะใครที่ห่างหายหรือว่ายังไม่ ยังไม่เคลียร์ในเรื่องความรักนะคะมันก็จะมีการกลับเข้ามาพูดมาคุยกัน บางทีตัวคุณเองอ่ะ ก็รู้สึกแบบ มั่นคงในจิตใจมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองมากพอแล้วนะคะความคิดของคุณรู้สึกว่ามันหนักแน่นมากกว่าเมื่อก่อนถึงแม้ว่ามีคนเข้ามาเพื่อที่จะต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือตัวคุณเองอาจจะติดบ่วงติดกับกับคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะ คุณอาจจะถูกล่ามโซ่ไว้แล้วก็ปิดตาแล้วก็ให้ เลิงระบำเต้นระบำอยู่บนเวทีนะคะมันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย ไม่ว่า ไม่ว่าจะยังไงตัวคุณเองจะผ่านมันได้คุณจะรู้เล่ห์เหลี่ยมของเขาแล้วคุณจะรู้ว่าตัวเขาเข้ามาเพื่อเหตุผลกลใดนะคะ คุณจะเหมือนกับว่ารู้ทันคิดทันเขาเสมอแหละเวลาที่เขาเข้ามาคุณจะเห็น พฤติกรรมการกระทำของเขา ถึงแม้ว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะใช้อดีตมาตัดสินเขาในปัจจุบัน แต่ยังไงอ่ะตัวคุณเองก็มองว่าถ้าเขาไม่ดีพอ ถ้าเขาไม่ดีอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะ หรือว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ตัวคุณเองก็ ไม่สนใจละ เมื่อก่อนคุณอาจจะใส่ใจ อาจจะเทคแคร์ดูแลเขานะคะ อาจจะทำทุกอย่างที่เขาชอบ อยากให้เขาชอบ อยากให้เขารัก อยากให้เขาเลือก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ คุณจะมองเห็นอะไรมากขึ้น คุณจะตาสว่างมากขึ้นค่ะ ชาวธาตุน้ำ เวลามีคนเข้ามาคุณจะสกรีนแล้วก็สร้างกำแพงไว้ ไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆ ไม่ให้ใครมาพังทลายความ รัก ความรู้สึก แล้วก็ไม่มีใครมาทำลายใจคุณได้อีก คุณจะมีกำแพงตั้งไว้ ถ้าเขาสามารถโดดข้ามกำแพงนี้เข้ามาได้ คุณก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะรับเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ เขาแค่ผ่านบททดสอบแค่บทเดียวเอง คุณจะมองอย่างนี้ คุณจะมีแบบทดสอบหลายๆแบบให้เขาได้ทำเลยอะค่ะ เพราะอะไร เพราะอดีตที่ผ่านมา คุณเจอมาเยอะ คุณเจ็บมาเยอะ คุณมีประสบการณ์มาเยอะ เวลาคุณจะสกรีนคนต่อไป มันเหมือนมีแบบสอบถามแบบเล่มหนาๆไว้ให้เขาทำเลย นะคะ มีข้อสอบไว้ดูซิว่าร้อยข้อที่เขาจะทำอ่ะ คุณจะไม่ทำข้อสอบให้เขาร้อยข้อแล้วล่ะค่ะ คุณจะทำข้อสอบให้พันข้อ ให้เขาทำ คุณจะมีข้อสอบแบบ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ทดสอบเขาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเขาสามารถทำแบบทดสอบคุณผ่าน คุณก็พอที่จะหันมาพูดมาคุยกับเขานะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุน้ำคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาอยากจะ ทำยังไงกับคุณ กับความรักในครั้งนี้ ที่จะข้ามกำแพงเข้ามาหาคุณนะคะ สี่ไม้เท้า แปดไม้เท้า เจ็ดดาบ The Hierophant เด็กถือถ้วย เขานึกถึง นึกถึงความรัก นึกถึงเวลาที่มีคุณอยู่นะคะ คุณ คุณกับเขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ผ่านครอบครัว หรือเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือเคยเป็น เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย เป็นแฟนกันมาแล้วเลิกลาห่างหายกันไป มันมีการกลับมาพูด กลับมาเคลียร์ กลับมาคุยกันบ้างนะคะ บางครั้งเขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์ของคุณน่ะ เขาบอกมันเป็นเรื่อง วุ่นวายเหลือเกิน มือที่สองที่สาม หรือเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ ที่เขาจะต้องไปสะสาง ที่เขาจะต้องไปเคลียร์ ตัวเขาก็มองว่าเขาก็อยากจะอยู่ แบบ โสดๆอย่างนี้ไปก่อนนะคะ บางทีมันมีการกลับมาง้อกันก็ได้กลับมาพูดมาคุยก็ได้ชาวธาตุน้ำเข้ามาง้อคุณอะ หรือคุณไปง้อเขา ก็ไม่รู้อาจจะสลับกันได้แต่ที่แน่คือก็ต้องการความ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ต้องการเป็นโสดอยู่ยังห่วงความโสดอยู่เขาก็ห่วงความโสดของเขาอยู่ค่ะเขาพูดมาคุยกับคุณเขารู้สึกดีทุกเรื่องแหละ แต่บางทีอะตัวเขาก็ อยากจะใช้ชีวิตโสดๆยังห่วงความโสดของตัวเองอยู่นะคะ ยังยังไม่อยากจะผูกมัดกับใคร อยากจะอยู่เงียบๆอ่ะเขายังไม่มีใครก็ได้เขาตอนนี้นะคะเขายังไม่มีใคร ยังไม่พูดคุยกับใครยังอยากจะอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเอง The Judgment King of Wands สิบถ้วย The Tower Page of Pentacles หนึ่งเหรียญ สิ่งไหนที่มันปกปิดหมกเม็ดคุณจะได้รับข่าวคราวนั้นเขาเขาก็จะได้รู้จะเห็นเขาจะได้เห็นความจริงค่ะอะไรที่คุณได้ปกปิดไว้ความลับอะไรบางอย่างที่คุณได้ปิดไว้เขาได้เห็นทุกอย่างเห็นทุกเรื่องคุณก็จะได้เห็นด้วยบางทีเขาอาจจะมีความในใจอะไรที่ปกปิดไว้คุณก็จะได้รับรู้นะคะเขามาบอกว่าบางทีเขาก็ใช้สติของตัวเองใช้ความสามารถของตัวเองที่จะเรียนรู้และอยู่รอดไปโดยที่มีคุณอยู่เป็นหลักเหมือนเหมือนกันมันมีความสุขค่ะมันเคยเป็น เหมือนกับว่าเขาอะก็มีความสุขนะที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นั่นแหละ สิบถ้วยมีความรู้สึกที่ดีๆอะ มัน มันได้มาจาก มันได้มาเขาเรียกอะไรอะมันได้มาจากตัวคุณเลยอะ มันเป็นความสำเร็จความสมบูรณ์แบบนะคะ มัน หากบางทีมันมีมากเกินไปอ่ะมันก็จะส่งผลร้ายเช่นกันค่ะ มันก็จะบอกว่าความรักที่ดีๆ บ่งบอกถึงความรักความสมบูรณ์ความอบอุ่น ก็เหมือนกับ เป็นความหวังที่เขาปรารถนามีความสุขมีครอบครัวที่แสนสุขเขาอยากมีตรงนี้คุณให้เขาได้ไหมคุณทำให้เขาได้ไหมเขาก็อยากจะถามคุณเช่นกัน นะคะหรือคุณกับเขาเคยมีความสุขเป็นครอบครัวด้วยกันน่ะ มันเคยแตกหักพังทลายมันเคยทะเลาะกันมาจนบ้านแตกไปแล้วหรือว่าตัวเขาเคยมีครอบครัวมันแล้วอย่างเงี้ยมันเคยพังมาแล้วเรื่องการมีครอบครัว นะคะ เพราะอะไร ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ที่ดูรู้ก็คือ มันมีความสุขความสมบูรณ์แบบอยู่ให้กันและกันอยู่ บางครั้งนะคะ เรียกว่าอะไรอะบางครั้งการที่ ตัวคุณเอง เหมือนกับบางทีอะ ตัวคุณเองตัวเขาอะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรไปใหม่ๆนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญก็คือเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีข่าวดีหรือการเริ่มต้นไปสู่การทำงานการสร้างฐานะให้กับตัวเองก็ได้นะคะ การสร้างฐานะให้กับตัวเองให้ให้ให้เหมือนกับไปสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ค่ะเริ่มใหม่ เริ่มใหม่กับชีวิตของตัวเองนะคะ เอาแหละ ขออีกห้าใบสรุปแล้วกันนะคะ The Temperance อัศวินถ้วย King of Pentacles ราชาเหรียญ หกถ้วย หกดาบ มันก็บอกมาบอกว่า บางครั้งอะความพยายามอะค่ะ ความพยายามที่นำไปสู่ความสำเร็จที่มีอุปสรรคที่มีปัญหาอะไรน่ะ มันจะคลี่คลาย มันจะให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ มองแล้วว่า ความสมบูรณ์แบบ ที่มันเกิดขึ้น มันก็จะดีค่ะ มันมีการต่อสู้ มันมีความสมดุลของกันและกันอยู่ตรงนั้นนะคะ การที่ชาวธาตุน้ำมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ในความรู้สึก หรือเขามองว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันเต็มเปี่ยมอ่ะ เขามีให้คุณมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะคะ มันเหมือนกับตอนนี้เขากำลังจะแสดงพลัง จะแสดงว่าจะแสดงการกระทำของเขา เขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะ เข้ามาในชีวิตของคุณในแบบไหน คุณจะรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ไหมนะคะ เพราะว่าบางทีสิ่งที่เขาเป็นนะมันอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่ที่คุณได้คบมาก็ได้ เขาอาจจะมีความแปลกความแตกต่าง เขาเอาเอาความแตกต่างตรงนั้นมาให้คุณได้เห็นว่าคุณจะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ไหม ถ้าคุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ นะคะ หรือว่าคุณยอมรับในข้อบกพร่องของเขาได้ เขาก็ยินดี ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วความบกพร่องตรงนั้น บางทีคุณอาจอยากจะถามเขากลับด้วยก็ได้ค่ะว่าถ้าคุณมีความบกพร่องแบบนี้ เขาจะยอมรับในสิ่งที่ คุณเป็นได้ไหม นะคะ เอาแหละ ความรักนะคะ มันต้อง balance กันทั้งสองฝ่าย ยอมรับในตัวตนของตัวเอง อย่าไปเหมือนกับว่าพยายามให้ตัวเองอะยอมรับคนอื่นอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะเหนื่อย การที่ เราเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นมาชอบอ่ะมันเปลี่ยนได้ไม่นานหรอกค่ะสุดท้ายเราก็กลับมาเป็นตัวเองแต่ถ้าคนนั้นเขาชอบเขารักเราในแบบที่เราเป็นน่ะมันจะเป็นแบบนี้เป็นตลอดนะคะ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการเสแสร้งแสดงแกล้งทำเอาอกเอาใจเขาหรือว่าเขาแสดงแกล้งทำว่าเข้าใจและรักเราอย่างเงี้ย มันทำได้ไม่นานพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาเป็นตัวเองหรือเขากลับไปเป็นตัวของเขาเองเราจะมองเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆเขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะ เขาก็เป็นของเขาแบบนั้นแต่ที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้แสดงให้เราได้เห็นความจริง ที่เขาเป็นอยู่เท่านั้นเองนะเดี๋ยวให้ขอใบสรุปหน่อยค่ะ สิบเหรียญ สองถ้วย เจ็ดเหรียญ สามดาบ ก็มองอยู่อะเห็นไหมทุกครั้งทุกครั้งมันก็จะมีเรื่องของ ความรัก ความไม่สมบูรณ์แบบที่มีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ มันมีการ balance หัวใจของคุณกับเขาอยู่มันมีการเลือกมันมีการทำ เหมือนกับยังกอดเก็บความรู้สึกตรงนั้นไหมไว้นะคะไม่ว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีแสงสว่างมันมีเขาเรียกว่าโชคชะตานำพาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแต่เข้าเอา เอาเขาเข้ามาในแบบที่มีคนอื่นพ่วงมาด้วยหรือตัวคุณเองไม่ แบบ ไม่ก้าวข้ามความรู้สึกตรงนั้นคะคุณไม่ก้าวข้ามความรู้สึกของมือที่สองที่สามอดีตที่คุณเคยเจ็บช้ำมามันเอามาสอนให้คุณกลัวความรักไปเลยชาวมีน ทำให้คุณรู้สึก ระแวงในความรักทุกๆครั้งนะคะที่มีคนเข้ามาพูดมาคุยคุณไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครสักคน นะคะชาวมีน ชาวมีนกรกฎพฤศจิกคุณเหมือนกับ เข็ดหลาบในความรักแล้วก็บันทึกตรงนั้นไว้เป็น แบบบันทึกไว้บนหนังหมาเลยว่า รักมันเป็นเช่นนี้นะคะเอาล่ะค่ะชาวธาตุน้ำความรักของคุณไม่ว่าที่ผ่านมาจะสุขจะทุกข์จะเศร้ายังไงแล้วนะคะถ้ามันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แต่ถ้ามันจะมีเข้ามาใหม่ ขอให้คุณใช้สติใช้ปัญญาใช้ความจริงแล้วก็ใช้ความรู้สึก การกระทำที่จริงๆอย่าปลอมอย่าเฟกนะคะแล้วก็อย่าเปลี่ยนตัวเอง อย่าเสแสร้งแกล้งทำเอาใจคนอื่นค่ะคุณจงเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ ถ้าเขารักในความเป็นตัวของตัวคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนเขาก็จะรักค่ะ แต่ถ้าเขาไม่รักแล้วนะคะ ต่อให้คุณแสดงแกล้งทำเอาอกเอาใจแค่ไหนนะคะ คุณจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาแค่ไหน วันหนึ่งถ้ามันหมดโปรโมชั่น มันก็จบค่ะ ขอให้คุณกลับมาดูแลตัวเองนะคะ เอาใจใส่ตัวเองดูแลตัวเอง ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเอง วันหนึ่งถ้าไม่มีใครคนอื่นเข้ามาในชีวิตคุณเลย คุณก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะค่ะ เอาล่ะ ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนพฤศจิกรกฎโชคดี แล้วก็มีความสุขกับตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ